ดรีมรักกัสนะ
อยากย้อนเวลา เธอได้ยินไหม แล้วคนข้างกาย เขาอยู่ไหนนะเอ่ยอยากจะโทรหา อยากจะโทรหา เธอ เหมือนฝันละเมอ รักเธอจนแทบขาดใจ
ฝากผลงานเพลงอยากย้อนเวลาของศิลปิน
เดอะต๋องด้วยนะคะ
แล้วพบกันวันที่ สิบสี่ กุมภานี้ที่ช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok นะครับ ยังไงแฟนคลับนะครับที่ติดตามพวกเราสองคนอยู่เนี่ย ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เขาพิใจนะ เธอ ให้คิดถึงฉันเสมอ รักเธอที่ไม่ได้ ครอง รักมากนะเธอ แต่ไม่ ได้ครอง